จังหวัดกาฬสินธุ์โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์วัดอินประธานพรเทศบาลตำบลภูปอเทศบาลตำบลนามะเขือหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนในจังหวัดกาฬสินธุ์ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมงานเทศกาลประเพณีแห่น้ำศักดิ์สิทธิ์สักการะพระพุทธไสยาสน์ภูปอจังหวัดกาฬสินธุ์ระหว่างวันที่ 9 ถึง 11 พฤษภาคม 2568 ณ วัดอินประธานพรพุทธสถานภูปอตำบลภูปออำเภอเมืองกาฬสินธุ์จังหวัดกาฬสินธุ์พบกับบรรยากาศและกิจกรรมต่างๆภายในงานอาทิชมขบวนแห่น้ำศักดิ์สิทธิ์ส่งน้ำองค์ปู่องค์ย่าพิธีเวียนเทียนฟ้อนบวงสรวงชมการแสดงแสงสีเสียง Mini Light and Sound เล่าขานตำนานภูปอชมการแสดงศิลปวัฒนธรรมสาธิตและจำหน่ายสินค้าทางวัฒนธรรมผลิตภัณฑ์ของดีบ้านฉันและท่านจะได้พบกับอาหารถิ่นประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ The Lost Taste รสชาติที่หายไปขอเชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวงานเทศกาลประเพณีแห่น้ำศักดิ์สิทธิ์สักการะพระพุทธไสยาสน์ภูปอจังหวัดกาฬสินธุ์ระหว่างวันที่ 9 ถึง 11 พฤษภาคม 2568 3 วัน 3 คืน ณ วัดอินประธานพรพุทธสถานภูปอตำบลภูปออำเภอเมืองกาฬสินธุ์จังหวัดกาฬสินธุ์มาเที่ยวงานด้วยกันเยอะๆนะคะ